สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งกับฟิลลิปพิชิตการลงทุนนะคะ ประจำสัปดาห์ในครั้งนี้ระหว่างวันที่ ยี่สิบสี่ จนถึง ยี่สิบแปด มิถุนายนนะคะ สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ตลาดหุ้นไทยก็เข้าสู่กรอบของการพักตัวลงมานะคะ หลังจากที่เมื่อสัปดาห์ก่อน เอ่อ ก็ดีดตัวขึ้นไปนะคะ ก็ test เกือบๆ หนึ่งพันห้าร้อย จุดในระหว่างสัปดาห์นะคะ หลังจากนั้นก็เผชิญข่าวในเรื่องของ คิว อี กลับเข้ามาอีกระลอกหนึ่งนะคะ หลังจากที่ประชุม เอฟ โอ เอ็ม ซี ของเฟดเนี่ยก็ได้ผลปรากฏออกมาว่ามีกรอบเรื่องของการปรับลดตัวมาตรการ คิว อี นะคะ คิดว่าคงจะเริ่มในช่วงปลายปีนี้นะคะ แล้วจะไปสิ้นสุดในช่วงกลางปีหน้านะคะ ก็ทำให้ตลาดเริ่มมีการปรับพอร์ตกันอีกระลอกหนึ่งรับข่าวในเรื่อง คิว อี ที่ประกาศออกมานะคะ ซึ่งต่างชาติกลับมาปรับพอร์ตค่อนข้างหนักนะคะ ในช่วงท้ายสัปดาห์ก่อนนะคะ ก็มองว่าอิทธิพลตรงนั้นเนี่ยน่าจะสร้างแรงกดดันให้กับตลาดต่อเนื่องนะคะ อย่างไรก็ตามเนี่ยเรายังคงคาดหวังว่าในช่วงสัปดาห์สุดท้ายของไตรมาสที่สองแบบนี้เนี่ยน่าจะมีแรงซื้อเรื่องของการทำราคาปิดบัญชีเข้ามาช่วยประคองตลาดได้บ้างนะคะ อีกส่วนหนึ่งก็คงเป็นเรื่องของการดิ่งลงของตลาดที่ค่อนข้างมากแบบนี้เนี่ยกองทุน Trigger Fund ที่ออกในช่วงนี้เนี่ยหลังจากระดมทุนเสร็จก็น่าจะเป็นจังหวะดีในการทยอยเก็บหุ้นนะคะ รวมไปถึงนักลงทุนต่างๆที่เห็นตลาดดิ่งตัวลงมาค่อนข้างแรงเนี่ยจะมีบางส่วนเข้ามาเก็บหุ้น แอล ที เอฟ อาร์ เอ็ม เอฟ กันนะคะ เราก็คาดหวังให้การซื้อของสถาบันเนี่ยน่าจะเป็นส่วนหนึ่งที่ช่วยประคองการอ่อนตัวของตลาดนะคะ ตัวแนวรับของตลาดเนี่ยเรามองว่าอาจจะลงไปทำโลเดิมนะคะ เอ่อ ไปที่โลเดิมหรือว่าต่ำกว่านั้นเล็กน้อยในกรอบสัปดาห์นะคะ ที่ประมาณ หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบ จนถึง หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบ จุดนะคะ ในส่วนของ อัพไซด์ ที่จะดีดตัวขึ้นมาเราก็ไม่ได้มองว่าจะขึ้นไปแรงมากนักนะคะ เรามองไปแถว หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบ จุดนะคะ หรือว่า เอ่อ แถวแถว หนึ่งพันสี่ร้อยหกสิบ หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบ ถ้ามากกว่านี้หน่อยหนึ่งก็คือ หนึ่งพันห้าร้อย นะคะ คิดว่าคงไม่สามารถไปทำไฮใหม่ได้นะคะ ก็คงเป็นกรอบการเทรดแบบ sideway ต่อไปอีกระยะหนึ่งนะคะ ตามที่เราเคยเขียนตัว เอ่อ strategy report ออกมาในช่วงวันที่ สิบสี่ มิถุนายนนะคะ ที่เกี่ยวกับเรื่องของการปรับพอร์ต fund flow ของต่างชาติในการปรับพอร์ตครั้งนี้นะคะ เรามองว่า เอ่อ ก็คงจะทำให้ตลาดค่อนข้างมีความอึมครึมเทรดอยู่ในกรอบ sideway เอ่อ ไปอีก หนึ่งถึงสาม เดือนทีเดียวนะคะ เพราะฉะนั้นกรอบเทรดกว้างๆใน หนึ่งถึงสาม เดือนเรายังมองแถวๆ หนึ่งพันสามร้อย ถึง หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ จุดนะคะ คิดว่ายังคง maintain รูปแบบนั้นอยู่นะคะ จนกว่าจะมีความเปลี่ยนแปลงเพิ่มเติมในเรื่องของปัจจัยภายในเข้ามานะคะ ซึ่งเรายังให้น้ำหนักเรื่องการเมืองมากที่สุดในช่วงนี้นะคะ คือถ้าไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเนี่ยในเรื่องของ คิว อี ทุกคิดว่าทุกคนก็คงจะต้องค่อยๆทยอยปรับตัวรับสภาพไปนะคะ เพราะว่า ไม่ช้าก็เร็วนะคะเรื่องการปรับลดมาตรการ คิว อี มันต้องมาถึงอยู่แล้วนะคะซึ่งตอนนี้ก็กำลังเริ่มเข้าสู่กระบวนการกันนะคะก็เป็นการปรับตัวของตลาดนะคะในช่วงนี้ถ้าเทรดแบบระยะสั้นคงต้องระวังตัวนิดนึงเลือกจำกัดความเสี่ยงโดยการจำกัดพอร์ตการลงทุนการเก็งกำไรแค่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะซึ่งเราก็ลุ้นว่าในสัปดาห์นี้อาจจะมีเรื่องของการทำราคาปิดบัญชีเข้ามาช่วยนะคะเราก็ได้ลอง track ตัวสถิติในอดีตเข้ามานะคะจะพบว่าในช่วงสิบปีที่ผ่านมานะคะ โดยส่วนมากแล้วเนี่ยประมาณสัก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะตลาดก็มักจะมีการปรับเพิ่มขึ้นในช่วงห้าวันทำการสุดท้ายนะคะแล้วถ้าเรา ลองพิจารณาเฉพาะปีที่ตลาดดูซบเซาจากสิ้นไตรมาสที่หนึ่งเยอะๆเนี่ย ช่วงห้าวันทำการสุดท้ายของไตรมาสก็จะมีสัดส่วนเพิ่มขึ้นนะคะประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ หรือว่า สี่ในห้าครั้งเนี่ยตลาดหุ้นก็จะมีการดีดตัวขึ้นนะคะโดยเฉลี่ยก็จะดีดตัวขึ้นประมาณ สองเปอร์เซ็นต์ นะคะในรอบห้าวันทำการสุดท้ายนะคะ ก็มองว่าเรายังคงคาดหวังได้บ้างนะคะสำหรับเรื่องของการทำราคาปิดบัญชีอาจจะมีลุ้น rebound แถวแนวรับได้นะคะก็อย่างที่บอกก็คือไปลุ้นแถวๆ หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบ หรือ หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบ นะคะน่าซื้อลุ้นเด้งแต่เลือกจำกัดพอร์ตไว้ดีกว่า ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะจนกว่าจะเห็นความชัดเจนของการฟื้นตัวอย่างจริงจังได้นะคะตอนนี้ก็อาจจะต้องเลือกหุ้นที่หล่นลงมาค่อนข้างเยอะแล้วอาจจะเป็นเป้าหมายของการทำราคาปิดบัญชีนะคะหรือว่ามี story พิเศษอย่างเช่นพวกกลุ่มที่ถูกปรับเข้าไปใน เซ็ต ห้าสิบ นะคะ เซ็ต ร้อย หรือว่า เซ็ต เอช ดี นะคะหรือแม้แต่ตัวที่มี dividend ค่อนข้างสูงๆรองรับนะคะก็อาจจะดูปลอดภัยกว่านะคะหุ้นสามตัวที่เราเลือกเข้ามานะคะในรอบสัปดาห์นี้ตัวแรกเนี่ยเราเลือกตัว เอ เอส พี เข้ามานะคะตัวนี้เนี่ยคงต้องแนะนำมองว่าตัว โบรกเกอร์เองจริงๆเนี่ยตัว volume การซื้อขายในในครึ่งปีแรกเนี่ยถือว่าเป็นไปค่อนข้างดีนะคะไตรมาสที่หนึ่งเนี่ยเฉลี่ยอยู่ประมาณ ห้าหมื่นเจ็ดพัน ล้านบาทต่อวันนะคะไตรมาสที่สองเนี่ยตลาดลงอาจจะมีซบเซาลงมานิดนึงแต่เฉลี่ยก็ยังอยู่ในเกณฑ์สูงประมาณ ห้าหมื่น ล้านบาทนะคะซึ่งถ้าเทียบกับไตรมาสสองของปีที่แล้ว volume เฉลี่ยเนี่ยอยู่ที่ประมาณแค่ สองหมื่นห้าพัน ล้านบาทต่อวันเท่านั้นนะคะก็จะเป็นที่คาดหมายได้ละค่ะว่าผลประกอบการในไตรมาสที่สองของตัวบริษัทเนี่ยก็น่าจะเป็นไปได้ด้วยดีนะคะซึ่งในระดับ Q on Q อาจจะ soft ลงจากไตรมาสที่หนึ่งแต่ในระดับ year on year ถือว่าต้องดีขึ้นมากมายแน่นอนนะคะเมื่อเทียบกับปีที่แล้วนะคะในแง่ของตัว เอ เอส พี เองเนี่ยด้วยโครงสร้างของรายได้เขาเนี่ย ค่อนข้างพึ่งพิงตัวค่า brokerage เนี่ยค่อนข้างจะน้อยกว่าโบรกอื่นๆนะคะก็คืออยู่ที่ประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ในขณะที่โบรกอื่นๆเนี่ยก็คงจะพึ่งพิงในเรื่องของค่าธรรมเนียมหรือว่าเออค่านายหน้าหลักทรัพย์เนี่ยอยู่ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะถือค่อนข้างเยอะตรงนี้ถือว่าเป็นตัวช่วยลดความเสี่ยงได้นะคะถ้าตลาดมีการซบเซาลงหรือว่าตัว volume อาจจะ soft ลงได้นะคะเพราะว่าเขามีรายได้ในแง่ของด้านอื่นๆอย่างเช่น ไอ บี หรือว่าการลงทุนพวก prop trade อะไรเข้ามาเป็นตัวช่วย weight นะคะก็มองว่าโครงสร้างรายได้ถือว่ามี flexibility ได้ได้ได้ค่อนข้างดีนะคะในแง่ของ dividend ถือว่าโดดเด่นนะคะก็มี dividend yield อยู่ประมาณเกือบ สิบเปอร์เซ็นต์ ทีเดียวนะคะเราคาดหมายว่าปีห้าหกนี้เขาจะจ่ายได้ประมาณสามสิบเก้าสตางค์นะคะถือว่าค่อนข้างน่าสนใจสำหรับราคาที่ร่วงหล่นลงมาเยอะนะคะ ตัว Fair Value เนี่ยเรามอง ห้าบาทหกสิบ นะคะ แต่ว่าราคาตอนนี้เนี่ยเทรดอยู่ประมาณ สามบาทกลางๆนะคะ เราก็มองว่าอาจจะเข้าไปรับ ลุ้นเก็งกำไรแถวๆสามบาทสี่สิบนะคะ แล้วก็รอไปทำกำไรที่ เอ่อ เข้าไปรับประมาณ สามบาทห้าสิบ นะคะ คันลอส สามบาทสี่สิบ แล้วก็รอไปทำกำไรแถว สี่บาทสิบ นะคะ เป็น เป็นกรอบเทรดในช่วงสั้นนะคะ เอ่อ ตัวที่สองที่เราแนะนำเข้ามานะคะ ก็คือตัวชอการช่างนะคะ ตัวนี้ต้องบอกว่าเป็นตัวที่เรามองว่า เอ่อ ในเรื่องของ backlog แนวโน้มข้างหน้าเนี่ยเป็นไปได้ด้วยดี backlog ล่าสุดเนี่ยอยู่ที่ประมาณ เอ่อ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน ล้านบาทนะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยถือว่าคิดเป็น ห้า เท่าของตัวรายได้ในปี ห้าห้า นะคะ แล้วก็ เอ่อ ถ้ามองเอาลุกไปข้างหน้าในปี เอ่อ ในอีก สองสาม ปีข้างหน้าเนี่ยยังมีงานที่รออยู่ให้ประมูลนะคะ ทั้งในเรื่องของไตรมาสที่สามของปีนี้ก็จะมีเรื่องของ เอ่อ รถไฟฟ้านะคะ สายสี เอ่อ สายสีเขียวกับสายสีชมพูนะคะ ข้างหน้าก็ยังมีเรื่องของรถไฟรางคู่รออยู่นะคะ ถึงแม้ว่าจะมีการถอนตัวออกจากตัวโครงการน้ำเนี่ยก็ยังมองว่าไม่น่ากังวลหรือว่ากระทบมากนะคะ จาก backlog ที่เขามีอยู่ค่อนข้างเยอะอยู่แล้วนะคะ แล้วก็ในแง่ของ เอ่อ ตัว โครงสร้างรายได้เนี่ย ตัวแนวโน้มกำไรใน ในปี ห้าห้า ห้า เอ้ย ในปี ห้าหก หรือว่าในอนาคตเนี่ยก็ยังมีค่อนข้างดีนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยในไตรมาสที่สองเนี่ยเขาจะมีการบันทึกกำไรพิเศษเข้ามาจากการขายเงินลงทุนนะคะ ก็จะมีเรื่องของการขายตัว เอ่อ บี เอ็ม ซี แอล นะคะ แล้วก็ในส่วนของการขาย ที ที ดับเบิลยู ออกไปด้วยนะคะ บางส่วนตรงนี้ก็จะทำมีบันทึกกำไรเข้ามาด้วย เพราะฉะนั้นแนวโน้มกำไรในไตรมาสที่สองเนี่ยก็จะเป็นไปได้ค่อนข้างดีนะคะ ตัวธุรกิจเองเนี่ย อืม ก็ถือว่าเป็น เป็นหนึ่งใน ในผู้รับเหมารายใหญ่ที่มี diversify port ได้ค่อนข้างดีนะคะ เพราะฉะนั้นความเสี่ยงก็ค่อนข้างน้อยนะคะ น่าจะทนทานต่อสภาวะความเปลี่ยนแปลงหรือความอ่อนไหวของ ของตลาดหรือว่าธุรกิจได้ดีกว่าตัวอื่นนะคะ ตัว Fair Value เนี่ยเรามองที่ ยี่สิบหกบาทแปดสิบเจ็ด นะคะ เอ่อ เรามองว่ากรอบเทรดในระยะสั้นเนี่ยอาจจะไปเลือกรับเอาแถวๆ สิบเก้าบาทสี่สิบ นะคะ แล้วก็ เอ่อ คัทลอสที่ สิบเก้า บาท แล้วก็มองแนวต้านที่ไป ไปถ่ายขายทำกำไรเอาแถวแถว ยี่สิบสามบาทห้าสิบ นะคะ ตัวสุดท้ายที่แนะนำเข้ามานะคะ ก็คือตัวซิงเกอร์นะคะ ตัวนี้เนี่ย ต้องบอกว่าเรามองคาดการณ์กำไรในไตรมาสสองเนี่ยจะเป็นไปในเกณฑ์ที่ค่อนข้างสูงนะคะ เพราะว่าในช่วงไตรมาสสองเนี่ยเป็นช่วงที่สภาพอากาศเนี่ยค่อนข้างที่จะมีความร้อนมากนะคะ เพราะฉะนั้น เอ่อสินค้าของทางซิงเกอร์เนี่ยขายออกมามียอดขายออกมาที่ที่น่าจะเป็นไปได้ด้วยค่อนข้างดีก็คือพวกเครื่องปรับอากาศนะคะ แล้วก็ตู้แช่นะคะ นอกจากนี้เนี่ยในเรื่องของตู้น้ำมันหยอดเหรียญเขาก็ขายได้เรื่อยๆนะคะ ตรงนี้ก็มองว่าตัวสินค้าเนี่ยค่อนข้างจะสนับสนุนต่อสภาพอากาศที่เกิดขึ้นในไตรมาสที่สองนะคะ เพราะฉะนั้นก็มองว่าน่าจะเห็นกำไรในไตรมาสที่สองเป็นไปได้ค่อนข้างดี ส่วนตัวกลุ่มลูกค้าฐานลูกค้าของของทางซิงเกอร์เองเนี่ยเขาค่อนข้างจะเน้นฐานลูกค้าในระดับล่างนะคะ ซึ่ง ตรงนี้เนี่ยต้องบอกว่าเขาก็ได้อานิสงส์ได้ประโยชน์จากเรื่องของเอ่อมาตรการกระตุ้นการบริโภคของทางภาครัฐที่ทยอยออกมานะคะพวกโครงการรากหญ้าต่างๆนะคะก็น่าจะสนับสนุนให้ให้มีกำลังซื้อตรงนี้ได้ดีขึ้นนะคะ อาจจะมีบางส่วนที่กังวลว่าภาพเศรษฐกิจที่ดูชะลอตัวลงเนี่ยจะมีผลกระทบต่อต่อกำลังซื้อของพวกรายได้ระดับล่างหรือเปล่าเนี่ยเรามองว่าอาจจะเป็นค่อนข้างน้อยสำหรับตัวซิงเกอร์ซึ่งเป็นระบบผ่อนชำระแล้วก็อัตราในการผ่อนในแต่ละครั้งเนี่ยก็ถือว่าไม่ได้มากนะคะเพราะฉะนั้นผลกระทบเนี่ยน่าจะเป็นค่อนข้างน้อยนะคะสำหรับตัวซิงเกอร์เราก็มองว่าน่าจะมีการปรับตัวไปได้นะคะราคาพื้นฐานเนี่ยอยู่ที่ สามสิบเอ็ดบาทเก้าสิบ นะคะเอ่อเรามองกรอบเทรดระยะสั้นระหว่างแนวรับที่ ยี่สิบเอ็ด ถึง ยี่สิบบาทแปดสิบ นะคะแล้วก็แนวต้านที่ ยี่สิบสี่ บาทนะคะเราให้ตัดขาดทุนที่ ยี่สิบบาทห้าสิบ นะคะนั่นก็คือหุ้นสามตัวที่เราแนะนำให้เข้ามาเลือกพิจารณาในการเลือกเก็งกำไรนะคะแต่ก็อย่างที่บอกในช่วงต้นก็คือต้องเลือกจำกัดความเสี่ยงไว้ก่อนนะคะจนกว่าภาพต่างๆจะดูคลี่คลายฝุ่นจะหายตลบจากความกังวลในเรื่องของ คิว อี ซะก่อนนะคะก็จนกว่าจะพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าวันนี้สวัสดีค่ะ